สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดมาแล้วครับเพื่อนๆ คลิปนี้แอดมากับ RORA Visual Photo and Video เมื่อคืนนี้เวลา4 ทุ่มตรงเป๊ะ Visual Photo ของน้อง RORA มาก่อนเลย 2 ภาพ พอเห็นภาพคำแรกที่เด้งมาในหัวแอดเลยก็คือคำว่า สวย กรีดน้องแสงเหนือสวยมาก สวยสะบัดสวยสะดุดตาที่สุด ดื้อดื้อซนซน visual แบบจึ้งอึ้งทั้ง inner ท่า pose ที่มั่นใจ แต่ที่ได้ใจไปสุดๆเลยก็คือ ผมตรงดำแซมไฮไลท์แดง ดู glam มากว่า สวยได้ใจแอดไปเลยค่ะ และพอได้เห็น Visual Film RORA เปิดมาด้วยย่างก้าวแบบสับกับ Volcano Boots 50 มิล inner ชัดหน้ามั่นใจไม่กลัวใคร ความไม่จือปากกับสายตาที่จิก ทั้งเท่ทั้งแซบระแบบตัวแม่ พอซูมเข้าไปที่ใบหน้าคือหูย ฉันจึ้งกับ makeup นี้เหลือเกิน สวยฉ่ำ glow น้อยแต่มาก คิ้วตาปากจมูกคือโอ้ยเบ้าหน้าฟ้าประทาน ความปากแดงเรื่อๆ ombre อย่างมีชั้นเชิง นางเอกซีรีส์ท่านหนึ่ง จังหวะกล้องซูมออก น้องเอามือเท้าเอวทำให้เห็นชุดกันแบบชัดๆ เสื้อแขนกุดสีดำกับสร้อยโซ่เงินไม้กางเขน เปิดให้เห็นหัวไหล่ที่ขาวและกลมสวย กระโปรงสั้นสีแดงกึ่งคอร์เซ็ตกับถุงมือที่เข้าเซตธีม biker สาวพราวเสน่ห์ช็อตต่อไปคือเจสมกับที่เป็นนางแบบเด็กมาก่อน ไม่ว่าช็อตไหน RORA เก็บใจหมด สวยทุกช็อต สวยสะบัด สวยสะดุ้งพุ่งตะโกน คนมันสวยทำอะไรก็สวยมุมไหนก็จึ้ง ความออร่าเปล่งประกายกระจุยกระจาย ไม่มีตรงไหนที่จะละสายตา สวยหมด 360 องศา สวยทุกก้าวเดินสวยทุกท่วงท่า ติ๊กถูกหมดทุกตรง หน้าผม makeup ชุด inner เต็มร้อยให้ล้านเต็ม10ไม่หัก และที่สำคัญขาเธอ ขาลูก เรียวยาวขาวผ่องมาก มองเพลินเลยช็อตที่ยืนยื่นหน้าเข้าหากล้องที่ซูมออก ดู powerful so strong น้อง RORA แม่แสงเหนือ เปล่งออร่าเต็มสมรรถภาพซะเหลือเกิน ใครจะต้านได้ขนุนโลกโตแล้วสวยมาก ต้องกราบ makeup เสื้อผ้าหน้าผม และกราบใบหน้าสวยๆ ของน้อง RORA ดาอินของพวกเรา เด็กอายุ 15อ่ะพวกเธอ ออร่าคนมันจะดัง มันจะจัดจ้านตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วถ้าอีก 4-5 ปีวลีแสงเหนือก็จะเป็นประกายขนาดไหน ดูสิครับเพื่อนๆ เปรียบเทียบจากวันแรกที่เราเจอกันกับวันนี้ พัฒนาการความสวยของแสงเหนือนั้น มันไม่หยุดเลย Damage Rings RORA ในวันนั้นและ RORA ในวันนี้ นี่คือนิยามของคำว่า ยิ่งโตยิ่งสวยของจริง และแน่นอนคุณแม่ของน้อง RORA ก็มาโพสต์รูป support ลูกสาวด้วยนะคะ บอกว่าแม่จะคอยสนับสนุนให้เธอเติบโตขึ้นมาอย่างดีเสมอ รักนะ ส่วนคอมเมนต์จาก netizen กาวนะเหรอ โอ้โห ก็เมนกระหน่ำกันรัวๆเลยค่ะ แอดขอยกตัวอย่างมาจากบ้าน RORA Thailand จากแพลตฟอร์ม Twitter X นะคะ ที่เขาแปลคอมเมนต์จาก The Cool ดังนี้ค่ะ RORA โคตรสวยเลยอ่ะ หุ่นเป๊ะเวอร์ RORA สวยมาก น้ำเสียงของเธอก็เช่นกัน และเธอร้องเพลงได้ดีมาก สวยไร้เดียงสามาก เมื่อดาอินตอนเด็กเธอน่ารัก แต่ตอนนี้เธอโตเป็นสาวสวยสุดๆ ว้าว เธอดูเหมือนโกจุนฮีจัง สวยจริงๆ แต่เป็นเวอร์ชั่นเด็ก เธอสวยที่สุด ใบหน้าของเธอเหมือนนักแสดงและไอดอล ยังไงแอดขอกราบขอบพระคุณคอมเมนต์ที่แปลเป็นภาษาไทยนี้จากบ้าน RORA Thailand ด้วยนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่เป็นเมน RORA ก็สามารถไปกดติดตามที่ account นี้ในแพลตฟอร์ม Twitter X ได้เลยค่ะ แบบนี้ก็assume ได้ว่าคอนเซปต์ teaser ของเบมอนคงมาใน Sports Gamers Rider Star เพราะนี่ก็ออกมา 3 สาวแล้ว ชิกิต้า ASA RORA และ teaser ของชิกิต้ากับ ASA เป็นคอลเลกชันชุดกีฬา ส่วน RORA นั้นมากับรองเท้าและถุงมือสไตล์ biker ความ Sports Girl มันเท่เวอร์และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ความฉ่ำ glow glam เท่แซบดำแดง ตั้งแต่ชิกิมา ASA จนถึง RORA ฉันขอกราบทั้ง makeup ทั้ง costume ให้คะแนนไปเลยเต็ม10ไม่หัก สวยจึ้งจริงมาก ฉันชอบถูกใจกดไลค์ให้เลย อ่ะ ในเมื่อน้องๆ มังเน่ไลน์สามสัญชาติ Thailand Japan และ Korea ออกมากันครบแบบสวยสับกันทุกคนแล้ว สวยแบบสวยใครสวยมัน มีสไตล์เอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ต่อไปพวกเรามาจับตารอดู Only Line เชื่อเถอะต้องมาแบบสุดอีกแน่ๆ ไม่แพ้มังเน่ไลน์แน่นอน รอรับแรงกระแทกกันได้เลย ว่าแต่สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ และยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเป็นติ่งเบมอนหรือเปล่า จะช้าอยู่ใยละคะก้าวเข้ามาค่ะ มาเป็นเบมอน stan กัน มาเป็นติ่งน้องๆเบมอนด้วยกัน สวยอยู่สวยต่อและจะสวยยิ่งกว่านี้อีกหลายเท่าพันเท่าหมื่นแสนล้านโวลต์และไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว ความสามารถก็เฟี้ยวนะพวกเธอ ตัวลูกตัวหลานที่พร้อมจะเป็นตัวแม่ในอนาคต ตัว Top Visual Gen 5 ทั้งวงครบจบแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือการอัปเดต RORA Visual Photo and Film ที่แอดเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คิดเห็นอย่างไรเม้นมาเลยพอสอ อย่าให้แอดต้องอวยอยู่คนเดียว มาอวยยศย้ำๆกันได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากด sub ไว้นะรัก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 มีความสุขมากนะคะเปิดแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย